สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะในช่อง Family ศรีทับไทยนะคะ โอ้วันนี้คุณป้าได้กล้วยนะคะ มาให้แม่วันจันทร์แต่เช้าเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีแม่แม่ เอฟ ซี มาเยี่ยมนะคะ มาเยี่ยมพ่อใหญ่แล้วก็น้องช้างนะคะ มามาออม เสียงก่อนแล้วสาแล้ว เสียงก่อน
พี่ฟิล์มอยู่ค่ะพี่ฟิล์มอยู่
อ่า วันนี้สุพรรษาได้กินแต่เช้าเลยค่ะ
อุดหนุนทุกทุกไอ้ต้นทุกอันนั้นเลยเดี๋ยว
ไม่กินอ้อย อยากกินกล้วยนะคะชอบกินกล้วย
อ้อยไม่เอา โอ้สาวนี่เนาะอ้อยไม่เอานะเอาแต่กล้วย เนาะ
ของบารมีสู้ไม่ได้ใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อย อ้าวของหนูหมดแล้วนะคะ
อ่ะแล้วแล้วทางโน้นเขา
ป้อนเลยค่ะ
เขาดุใช่ไหม แต่อย่างน้อย มาแต่วัยรุ่นค่ะ
อันนี้เขาเป็นเครือเลยเหรอ
เอาอ้อยทำไมไม่ให้เป็น
อ่ะจักแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ แบ่ง ไม่แบ่งก็ได้
เอาให้แบ่งเองเลย
เดี๋ยวเขาแบ่งเองค่ะ เดี๋ยวพาไปป้อนค่ะ ก็วันนี้ คุณหมาวนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ ได้นำกล้วยนะคะ มาฝาก ให้กับซุ้มศรีทับไทยนะคะ ก็ขอบคุณกล้วยหวานๆนะคะ ป้อนเลยค่ะ
อร่อยไหม
ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ
ตกทั้งวันทั้งคืนเลย
เอาให้เอาให้บารมีด้วยนะ
ตัวนั่นเหรอ กินแล้วกินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออยักษ์น้อยโอ้ วางระเบิดแล้วยักษ์น้อยวางระเบิดแล้ว
เออเดี๋ยวคิดไปใส่กัน
เดี๋ยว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 ถึงคิวเดี๋ยวถึงคิวยักษ์น้อย เดี๋ยวถึงคิวเดี๋ยวถึงคิว แต่ไปเอาไปหมดแล้วเธอก็ได้พอ ไปยักษ์น้อยบ้างปะ
อ่ะเสียงหน่อยแล้วยักษ์เสียงก่อน
โอ้ เก่งแล้วเก่งแล้ว เออไม่กินใครจะกินได้จะกินกล้วย
เอาไม่กิน ไม่กินอ้อยจ้า
จะกินกล้วยจะกินกล้วย นี่นี่กินกับพี่ กินแล้วกินกินกิน ตาทำไมโตแท้
ได้ไหม อากิน หมดแล้ว
หมดแล้วเออ ทับอีกแล้ว ทับอีกแล้วไป
ค่ะ คุณหมาวนะคะ และครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปป้อนพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะไปหาพ่อใหญ่นะคะ
โทรศัพท์กดแป๊บนึงค่ะ
ก็ คุณหมาวนะคะ แวะมาขอพรนะคะ กับพ่อใหญ่นะคะ ก่อนกลับ ไปทำงานนะคะ ที่กรุงเทพนะคะ
อยู่ไหน พออยู่ไหน เอาให้ก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> พ่อใหญ่ไปหาได้อยู่สิ
ตาเราไปพบถามอยู่ตรงนั้นบ่
พ่อใหญ่ เป็นเชียวแล้ว
พ่อใหญ่
อืม
ใกล้หายแล้วนะคะ
ใกล้จะหายแล้วค่ะ
ขมับก็ไม่ออกนะ ขมับจะเต็มแก้ม
ไม่ออก
เราชอบไปใช่อ่ะ ให้ได้อยู่อ่ะคือไปดิ ห่างยังไง
อยู่อยู่ข้างๆอานุชก็ได้ค่ะคุณหมอ
ไม่เป็นไรหรอก
อยู่ใกล้ๆอานุช
อ่ะ ได้ พ่อใหญ่
มาพ่อใหญ่มากินเร็ว เร็วพอเร็วพอ
เคี้ยวอยู่
พอเลยพอเลย
เข้าไปอีกก็ได้ ไม่ถึงแล้ว
พ่อใหญ่ขา
อ่ะ
ใช่ค่ะ
เข้าไปได้เออ
ไปใกล้ๆกันนี่แหละไม่เป็นไร
เออ
อยากให้มาหาก็มาแล้วนี้
เอาเท่านี้เลยฮะ อืม
เนาะ
อ่า
ค่อยๆกินเนอะ
อร่อยด้วยนี่ อร่อยด้วยนี่ทำตาเคิมเคิมแล้ว นู่นเห็นไหมเขาไม่กลัวเลยนู่นเห็นไหม สีนิน
อ่า พ่อใหญ่ทักทายนะคะ
อะไรเขาก็จะกินเหลือเยอะ เอาอีกแล้ว
ร้อนเอาน้ำมันนี่ อีสินิน อืม
สีนินไม่กลัว
เนาะ
สีนินไม่กลัวพ่อใหญ่เลย
แม่มึง คนหนุ่มๆไม่นิดเดียว อีกทีนึงนะ
แล้วก็ หนึ่งก็หายแล้ว
เราจะกลับกรุงเทพแล้วนะ
ค่ะคุณหมอแล้ว
หายตกมันแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ โอเคไหม
ไปหาไปหา เดี๋ยวพ่อใหญ่หายตกมันพ่อใหญ่จะไปแห่งาน แถวลพบุรีนะ
เดี๋ยว สัก ไม่ออกพรรษาก็ปีใหม่ จะมาหา เนาะ
มามาหามาไปชมธรรมชาติกัน
เดี๋ยวไปเล่นน้ำ
พาพ่อใหญ่ไปเที่ยวเนาะ
<laughs> เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน
พาพ่อใหญ่ไปเที่ยว ไปเที่ยวชมธรรมชาติไง
จะกลับแล้วนะปีนี้นะกลับกรุงเทพแล้วนะตั้งใจมาหา คือหูใจละ
ทำตาปิดๆเลยพ่อใหญ่
อันนี้จะหายหรือยัง
เกือบแล้วนะคะถ้าเท่าที่มองเพราะว่า
เกือบแล้วครับประมาณสิบสองอาทิตย์กว่าๆนี่ก็หายหมดแล้ว
ปกตินี่ขมับจะตกเยอะแต่ตอนนี้ขมับก็เริ่มแห้งแล้ว
แห้งแล้วมัน
ข้างล่างก็ปกตินี่จะแฉะหมดเลยแถวนี้
เริ่มแห้ง ครับ
แต่นี่ไม่ไม่แฉะแล้วสองสามวันแล้ว
โอเค เอาไปทีนี้เราไปหามงคลกัน
ไปแล้วนะ
หมดหรือยังกล้วย
ไปแล้วนะ จะกลับกรุงเทพแล้วเด้อ
ค่ะ ก็แวะมาขอพรนะคะ
อ่าตกมันไทย
แล้วก็มาบอกพ่อใหญ่ก่อนกลับ
นะ
ใหญ่ค่อยทางอีกแล้ว
นะคะ ต่อไปก็จะไปหาพี่มงคลนะคะ
เอ๊
เออ
ครับก่อน
ตาดีๆ ทีเดียวเลยเนาะพวกเรา จะได้ เนาะทีเดียวนะลูกเอ้ย
เออยิ้มหวาน
อันหล่อๆนะลูก
สูงขึ้นเลยปีนี้เป็นผู้บ่าวน้อย
เออ
ครับ
แล้ว
สูงอ่ะมงคลสูงจังเลย
สูงกว่ารอบนั้น
สูงค่ะสูง
พูดกี่เอาไหวกี่เนี่ย
ครับก่อนขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับ
เสียง
เดี๋ยว
เสียงหาย
ขอบคุณครับหรือยัง
เคี้ยวอยู่
ครับก่อน
ครับแล้ว
ครับหรือยัง ครับยัง โอ้ยไม่เห็นได้ยินเลย อ่ะขอบคุณครับแล้วขอบคุณครับก่อน ครับเดินทางปลอดภัยครับ
อือฮึ
เออ
เดี๋ยววันหลังมาอีกนะครับเดี๋ยวสิริมงคลจะพาเที่ยวครับ
กลับก่อนนะไปกรุงเทพก่อนนะ
จะเขาเที่ยวปลากินเขาปลา
ปีใหม่ปีใหม่
สีนิน เอ้ยออกมาเลยแล้ว
ขนาดมีอะไรบังก็กลัว
ทางนี้นะนี่เขาเห็นเรามาเขาหันมา
คุณหมอก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะสำหรับ
กล้วยพ่อใหญ่เห็นไหมก็เลยปลูกต้นกล้วยปลูกอะไรรอ
คลิปนี้นะคะ ก็ขอให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะคะ
เดินไปตรงนี้
ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะคะ
เจอกันนะมงคล
ครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่
นะครับ
ครับก่อน
ครับผม
ะ